เดี๋ยวเราจะมาข้ามน้ำใหญ่วันนี้พี่น้องที่ได้บ่ได้เบิ่งน้ำกันนี่ห้วยกว้างอยู่เด้อน้ำใหญ่น้ำขุ่นเนาะเฮ้โอ้เห็ดคอนพี่น้องเด้เด้เด้โอ้นี่ใหญ่อยู่เด้อนี่โอ้ยก่อนสิได้พี่น้องเอ้ยโอ้ใหญ่ใหญ่เด้เฮาซับอยากแก่นิดนึงเนาะมันก็เลยโอ้ยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะแต่ว่าฝนก็ตกยกๆแยกๆเนาะหลายมื้อเติบเนาะมื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อที่ห้าที่หกแล้วฝนตกบ่เซาเนาะแต่ว่าบ่มีแนวอยู่แนวกินอยู่เฮือนเนาะก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปส่งแนวอยู่แนวกินอยู่นาของพ่อเฒ่านุ่นเนาะซึ่งนาพ่อเฒ่านุ่นอาจจะอยู่ใกล้กว่านานุ่นเนาะเพราะว่านานุ่นหันโอ้ย่างไปไกลไกลเนาะเรามื้อนี้หันก็เลยแบบว่าโอ้ยสิพาพี่น้องหันไปส่องแนวอยู่แนวกินก่อนเพราะว่าอยู่บ้านก็หลายมื้อแล้วเนาะบ่มีหยังกินก็เลยสิห้ามฝนไปนี่พี่น้องฝนก็เริ่มตกอีกแล้วเนาะเช้าแป๊บเดียวแล้วก็ตกเช้าแป๊บเดียวคือแบบตกแบบนี้นะมันหลายมื้อแล้วนะมันจึงบ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะอยู่เฮือนก็โอ้ยสิไปซอกผักซอกมีกินเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดกะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวนี้เฮาสิพากันย่างไปอ่าอยู่ทางนี่ก็คือเป็นทางน้อยๆเนาะทางลัดพี่น้องเนาะเป็นทางแบบว่าที่ว่าทางลัดก็แม่นหรือว่าทางตั้งแต่สมัยสมัยนู้นยังน้อยนะเฮาย่างทางนี่แหละเฮาไปไปมาหาสู่กันเนาะนี่ทางจะน้อยนิดนึงระมัดระวังในการย่างเพราะว่าทางมื่นพี่น้องเด้ทางนี้แต่ก่อนมันจะเป็นอ่าปาโนปาโนลันพี่น้องนี่ยังมีอยู่กกโนลันแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาเจ้าทางเฮ็ดสาลีแดปลูกมันต้นแดมันก็เลยแบบมีแดบ่มีแดเจ้าหัวมาเลี้ยงเจ้ายังรนาเรอาเจ้ายังเรอา
นี่จะเรียกนาง
หน้าป้อมมันคันว่ามาเตียงเรรนาเนี่ย
โอ้จะมองงอแค่
อืมพอดีไปข้ามน้ำนำกันว่าจะเบื่อนผู้เบื่อนข้ามอมนี่
มันโอ้ว่าว่า
มาเบื่อนน้ำใหญ่เนาะบ่แน่ใจว่าจะข้ามได้บ่เนาะทดลองเบิ่งเนาะบ่ได้ก็กลับ
นี่ก็ตัวนี่สิบสนุก
สิข้ามเนี่ย
เนี่ยสิ่งตรงสิ่งที่ที่
<laughs> นี่เนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดห้วยน้ำเลยพี่น้อง น้ำใหญ่ นะแตงโมโรนาราติยอร์
เพื่อนเพื่อนเจ้า
นี่เนาะให้จะข้ามน้ำแต่ว่ามาจวบพระเจ้าได้เฮ็ดคนพี่น้อง นี่ มาบุรันมติยอร์นี่
เนาะ
มาบุรันไหน
นวดนวด
จวบตามทางเนาะเฮ็ดคนจวบตามทาง เดี๋ยวให้จะมาข้ามน้ำใหญ่วันนี้พี่น้องที่ได้บ่ได้เบิ่งน้ำกันนี่ห้วยกว้างอยู่เด้อ น้ำใหญ่น้ำขุ่นเนาะ ฝนก็ตกอีก
ยังความสุข
ยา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 
อยากกาดหน่อย
เอาอยากกาท่อเด้
นี่มันทำง่ายจ้ะ
<laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ย น้ำใหญ่ นี่เนาะ โอ้ยก่อนสิข้ามมาได้ ตกอกตกใจพี่น้อง พุ่นเขาเจ้าก็มาขวางแห่ขวางอย่างเนาะแต่ว่าอันนี้เขาข้ามมานี่ก็คือแบบ หลายคนก็ จะอันไปเบิ่งนาเบิ่งอย่างในพี่น้องเพราะว่าหลายมื้อแล้วที่แบบว่าเขาบ่ได้ไปเบิ่งนาเบิ่งอย่างเนาะมันบางเทื่อนานี่เกลือนม่วนฮู้หรือว่าตึบจังใดก็บ่ฮู้เลยเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปเบิ่งหันนะคือว่าเป็นอาทิตย์เนาะที่ฝนตกหนักจังซี่เนาะก็เลยแบบว่า เอื้อนแป๊บเดียวนี่พากันมาเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้อง ย่างขึ้นไปเทิงบุเละ สิไปนาเนาะ ก่อนสิไปฮอดนานี่ก็ไกลอยู่นี่เขาข้ามมาแล้ว <laughs> หลังจากข้ามน้ำมาฝนก็ตกแยกๆเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศอยู่นาคือเขานางามแฮง เด้ เขานาบางงามเนาะพี่น้อง โอ้ แต่บ่แม่นของเฮาเนาะอันนี้มันของอัน คนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเพราะว่านาเขาอยู่ใกล้น้ำนี่เนาะเขาข้ามน้ำมาก็จะเห็น ทุ่งนาแบบนี้งามๆเนาะเขียวโอ้ยพี่น้องกางคันโฮมก่อน เอาคันโฮมมาดีดักได้เพราะว่าคิดว่าเฮามาน่าจะฝนอีกก็เลยเอามาเนาะ เดี๋ยวดูหน่อยสิพาพี่น้องย่าง ไปพุ่นแหละ ไปนาเนาะก่อนสิฮอดเดี๋ยวบ่แม่นง่ายพี่น้องไป เฮาย่างมาในยามหนึงก็คือตามแคมทางก็จะเป็นสาลีข้าวโพดเนาะของคนอยู่ในหมู่บ้านคือเขียวงามขนาดเลยพี่น้องแต่ฝั่งนี้ก็คือแต่ก่อนท่านเป็นนาเนาะแต่ว่าปีนี้บ่มีน้ำเพิ่นก็เลยเฮ็ดไร่เนาะอยากตึบหน่อยนึงพี่น้อง โอ้เดี๋ยวภูผาป่าไม้เนาะข้างหน้านู่นเห็นบ่หมอก คือนักขนาดเลยพี่น้อง เนาะหลังจากฝนเอื้อนน้อยนึงเนาะเอื้อนแต่ว่าอยู่แถวเทิงก็คือฝนยังตกอยู่ บรรยากาศคือดีแฮงพี่น้องย่างมากะสมบรรยากาศในอ่าตามทุ่งนาเนาะอ้อมแอมบริเวณอ่าแคมทางเนาะจะมีทุ่งนาลวดจังซี่แหละพี่น้องย่างมาเรื่อยๆเนาะดีเส้นทางเขาก็จะน้อยๆจังซี่แหละนี่ดนๆได้มาเนาะโอ้ยเกือบว่าห้าหกมื้อแล้วบ่ได้ย่างไปใส่เดี๋ยวโอ้ยเส้นทางน้อยๆได้เห็นดินเจือนเนาะนี่ทางลุมจะเห็นบ่อน้ำใหญ่ใหญ่นี่เฮาย่างเรียบห้วยน้ำขึ้นมาได้นี่นี่เขาเจ้าหากระปุกเนาะนาแถวนี้บ่มีน้ำเนาะสงกรานต์หันฝนบ่ตกโอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องอันนาอยู่บ้านนู่นเนาะสลายมีหมักหินแบบนี้ <laughs> หมักหินเลียนนี่พี่น้องโอ้ยก่อนสิมาฮอดนาเนาะบรรยากาศอยู่นาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีเนาะข้าวนากับบักงามๆพี่น้องนี่เนาะตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วมาเบิ่งสองเฒ่าเพิ่นพากันมานอนนานี่หลายมื้อแล้วบ่กลับเฮือนเนาะฝนตกเด้เป็ดไก่นี่เป็ดความน่าฮักโอ้นี่ตัวน้อยมีบักหลายใส่แก๊สเนาะห้าตัวเบิ่งตัวนั้นเด้ออันนั้นหกตัวเนาะมีเป็ดมีไก่แม่เฒ่าผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่นานี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งสองเฒ่ามันอยู่เทิงพุ่นมาทำอะไรเอ้ยคันใดนี่เนาะพ่อเฒ่านั่งสูบยา <laughs> เพราะว่าฝนตกไปใส่กับบ่ได้คือกันเด้แม่เฒ่านั่งอยู่ในเฮือนพุ่นเคี้ยวหมากเนาะสบายยังหัวยัง
Nah, ya tengok nang lah.
ดึกโอดึกในก็ข้ามน้องเบื้อนรถโอก็คือเพิ่นมาอยู่พี่โดนเนาะบ่ฮู้น้ำใหญ่เนาะถามว่าน้ำใหญ่ข้ามได้บ่ข้ามได้อยู่เนาะแต่ว่าก็คือว่าอะไรเมื่อกี้นุ่นเกือบปิวหน่อยนึงเนาะตอนข้ามนี่บ่บ่สร้างทายเพราะว่าอันน้ำมันใหญ่ย่านแบบเฮากับกล้องสิไหลไปนำกันนะก็เลยเอากล้อง <laughs> เอากล้องไปไว้เนาะไปเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะเพิ่นอยากกลับเฮือนแต่ว่าบ่ว่าสิได้กลับบ่ได้กลับเพราะว่าฝนตกบ่เซาเลยอยู่อันอยู่เทิงหุ่นอยู่ภูนะตกบ่เซาเนาะพี่น้องน้ำใหญ่เพิ่นอยากกลับเฮือนแล้วมื้อนี้ถามเนาะเดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะนกขมแดเนาะหวานแดอยู่แถวนี้แหละไปเบิ่งกันมีก็สิได้เอาเนาะบ่มีก็บ่สร้างว่าเนาะฝนตกปานนี้แล้วคันบ่ออกเทื่อก็บ่ฮู้เนาะกายยามแล้วคันบ่ออกยามนี่นะ นี่บันไดก็โอ้ยนี่พี่น้องเป็นห้องจังซี่หมดเลย ฝนตกหลายมือเนาะ มันขลุกพี่น้อง นี่เนาะเอามา เบิ่งซุ่มน้องหวานเนาะพี่น้องว่ามีโนบ่โอ้ยอันนี้เด็พี่น้อง มันยังน้อยเนาะ แต่เอาได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ โอ้ปงอยู่แม่นแต่น้อยอยู่ในพุ่น เด้ อืม นี่เนาะ หน่อหวาน แซ่บๆเนาะยามนี้ เกียงหน่อหวานใส่อัน ใบผักเน่าเนาะ มาออมเบิ่งซุมมันโอ้ยเขาก็ขุดพอแห้งแล้วเด้นี่ โอ้ยดีพี่น้อง ดิ มักใหญ่ นี่เนาะ อันนี้ก็แมนเด้อันนี้ก็แมนนี่พี่น้องเด้ เด้ นี่เนาะ เขียวแล้วได้นี่ เดี๋ยวนุ่นซับก่อนอันนี้ โอ้ยพอกินแล้วเด้พี่น้อง โอ้โห มาเบิ่งตามนี้ก่อนเนาะโอ้ย เข้าบ่ได้เนาะ อันนี้เป็นนอเกาปีกาย นี่พี่น้องซุ่มน้อยมันก็มีอยู่ได้ อันนี้มันคันว่าบ่เหลืออันตัวควายมาเล่มมันก็ยังมีอยู่ดอกเด้แต่ควายเล่มตลอดเด้อันนี้ก็แม่นเด้อันนี้ก็แม่น เดี๋ยวนุ่นซับก่อน โห นี่ดวงน้อยจังซี่แหละแซ่บ นี่ โอ้น้ำหวานพี่น้อง อยู่แต่เฮือนก็บ่มีอิหยังกินเนาะโอ้ยฝนก็ตกหลายมื้อโพดเนาะ โอ้ย นี่ มันจะดวงน้อยๆเนาะตาแซ่บเนาะกระปอกกระแป๊กพี่น้อง เฮาสิมาซับดวงใหญ่เนาะ โอ้ ใหญ่อยู่เด้ออันนี้ นี่ใหญ่อยู่เด้อนี่โอ้บ่ได้เด้อนี่ <laughs> นั่งเลยอืมกินต้มหลายเนาะ <laughs> ต้มหลายหลายโอ้ยก่อนสิได้พี่น้องเอ้ยโอ้ใหญ่ใหญ่แด่เฮาซับอยากแก่นิดนึงเนาะมันก็เลยโอ้ยแบบมันหวานเลยพี่น้องเฮาจะเอาไม้มาอันไม้มาเนี่ยผ้ามาอันแซมมาหน่อยนึงโอ้พอกินแล้วแหละพี่น้องเอ้ยใหญ่แท้ไงวะก่อนสิได้นี่เนาะบ่แม่นง่ายบ่มีแต่หัวเดียวได้นี่มันมีหลายหัวอยู่ได้อยู่ในน่ะยังหัวน้อยอยู่พี่น้องอยู่หลุมนี่ก็ยังมีดิอืมง่ายๆนิดนึงไปแล้วโอ้ยน่าจะพอกินอยู่ได้พี่น้องแต่นุ่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันหนอขมแถวใกล้ๆเนาะว่ามีบ่เนาะถ้าบ่มีก็เฮาก็สิได้แต่หนอหวานนี่เนาะเพราะว่าหนอหวานนี่เฮาซอกแต่ซุ่มเดียวนี่พอแล้วเฮาเอาไปหลายก็กินบ่แซ่บเนาะเอาหลายเอาน้อยๆแล้วก็กินหมดแล้วก็มาเอาใหม่เนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหนอขมแถวนี้ก่อนว่ามีบ่บ่มีเฮาก็สิออกไปเก็บผักเก็บหยังเนาะอยู่นอกพุ่นอยู่นาเนาะไปโอ้ยทางเฮ้ยพี่น้องเข้ามาปานอเนาะซอกนอบ่เห็นนอเห็นหยังเลยมีแต่กกนอย่างโละซอกตามนี้ก่อนเฮ้ยพี่น้องได้หนอขมสองสามเล่มแต่ว่ามันจะเป็นกกแล้วหักตำวาดเนาะแล้วก็ย่างรถซอดทางนี้เนาะย่างเลาะตามนี้หน่อยนึงแล้วก็สิลงไปทางพุ่นทางก็เป็นอยู่ลุ่มนี่แหละลงไปเนาะเฮ้ยเมื่อยสภาพเกือบเนาะโอ้พี่น้องเย้โอ้เห็ดคอนพี่น้องเด้เด้เด้โอ้งามงามเนาะโอ้ยตามนี้ก็แม่น เก็บแล้วนี่ โอ้โห บุหญ้าออกแบบดินแข็งอะนะป้าดินาทีใหญ่ๆสุด เนาะ แต่ว่ามันออกบนดินแข็งมันบุจนได้อันนี้เลยเบบหมด โอ้ยบ่ได้ตั้งใจมาโซกเฮ็ดคนเลยนี่ จวบเสย โอ้ยดอกใหญ่ก็บ่ใหญ่เนาะกำลังงามเลยพี่น้อง เนาะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ย ไปแกงน้ำนอหวานโอ้ยบักแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่บ่คิดว่าสิจวบเนาะ ย่างเลาะตามนี่ซื่อๆได้นี่ โอ้ยฝนตกบ่อยู่บ่เซาพี่น้องพุ่นพุ่นขาวจวกเลยฝนเนาะ โอ้ สภาพคือ ใส่เกิบแบบนี้ ย่างปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ย่างแบบนี้เลยพี่น้องเดี๋ยว นุ่นกับสิพาพี่น้องย่างไปเก็บผักอยู่ลุมพุ่นเนาะเพราะว่าหนอเฮาก็ได้แล้วแต่ว่านกขุมนี่มันไก่ยามเนาะมันบ่มีเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นกกหมดแล้วเนาะพี่น้องไป เฮามาวางถุงอันหนอเฮาแล้วก็เฮาก็เก็บผักมาเนาะเรื่อยๆพี่น้อง เก็บผักอัน นี่ ตามคันนาเนาะ ผักหอมแป้น ผักชีใบเลื่อยหั่นแหละเฮาสิเอามาซุปเนาะ ป่นอันใบมันต้นป่นหยัง เดี๋ยวนุ่นจะได้อัน เก็บตามนี่แหละตามคันนา ผู้ใดเนี่ยเคยกินอันซุปผักผักชีใบเลื่อยหั้นนะป่นอันผักเป็นอันป่นผักนอกบ่ป่นอัน ใบมันต้นเนาะ หลายชนิด นี่ อืม นี่ งามเขียวดีขนาดเลย ส่วนหลายเนาะ นี่เฮาได้จะนี่เฮาก็จะ เอาไปปะค้อนเป็นบอนแล้วก็เก็บผักนอกปนนิดนึงแล้วก็เฮาก็สิได้ กำเฮือนไปแต่งอยู่ครัวกินตอนแลงเนาะสู่พ่อแม่กินได้เพราะว่าอัน บ่มีหยังกินน่ะข้าเป็ดก็บ่อยากกินแล้วสิ้นเป็ดพี่น้องมันหลายมื้อเนาะ ไป นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือเฮาข้ามน้ำมาฮอดใกล้ๆบ้านแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิมาปอกนออยู่ อ่าแคมน้ำนี่เนาะน้ำใหญ่เลยเฮาสิมาล้างนอปอกนออยู่นี่เลยเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่นอไม้ขมเฮาได้ซ้ำนี่เนาะอันนี้นอขม แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ผักไม่อย่างเนาะหลายอย่าง เฮาสิปอกหน่อไม้ของเฮาเลยเนาะเมื่อเฮือนก็แบบ น้ำบ่ออกตลอดเนาะบ่มีน้ำใส่ ปอกอยู่ให้น้ำจังซี่เลย อ่าน้ำเนาะคุณใหญ่ดีขนาดเลย ฝนตกหนักเนาะอยู่บ้านเลย นอนี่แกงหวานหวาน บ่ท่าจืดเนาะบางคนถามว่านอนี่ท่าจืดบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ อัน ปอกให้สะอาดแล้วก็ไปต้มน้อยเดียวซื่อๆซ้ำต้มผักเนาะ ฮ่าพี่น้องเดี๋ยวนี้คือ ล้างปอกนอล้างเฮ็ดล้างอย่างแรกเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะพี่น้องสิได้กลับเฮือนแล้วเนาะสิเมื่อแตงอยู่ครัวกินในยามแลงสู่พ่อแม่กินเนาะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและ คอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องกลับเฮือนก่อนบ๊ายบาย